นี่ครับผมลงไป ครับผม ปลานี้ครับว่าเอาครับผม เดี๋ยวละ ปลาพวกนี้ก็จะปล่อยครับผมนี่ นี่เป็นปลา คือปลาหมูครับผม สวัสดีครับลูกข้าวเหนียวเพื่อนครับผม นี่พามาใส่ไส้ครับผมไส้ดักปลารสไปเฮ็ดเงียตกเบ็ดครับผมนี่ครับผมเมืองครับผมตามไปเหมือนกันครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ น้ำไหลแล้วครับผมฝนตกไหมไหม นี่ครับผมก็จะเป็นแอ่งน้ำแบบนี้ครับผม แล้วก็ ใส่เงียไว้แล้วก็โยนลงไปเลยครับผม ได้นี่ครับผมลงไป นี่ครับผมอันต่อไปเขาก็ ใส่เงียเรียบร้อยแล้วครับผมเขาก็โยนลงไปเลย แต่ว่ามีปลาอยู่เท่าใดเขาก็โยนตรงนั้นครับผม ครับผม ไปกาว่ามันได้หมองปลาอยู่ครับผม ประมาณนี้ครับใส่ถุงใบอย่างเดียวครับผม ครับผมใส่หน่อยอีกอันนึงเขาก็ ไปโยนลงครับผมไว้ใกล้ๆกันนี่แหละครับผม กับบ่อใกล้ๆกัน เพราะตรงนี้บ่อมันใหญ่กว้างครับผมเขาก็ นี่เลยครับผม คือแบบมันมีนะครับผมโยนลงไปเลย ลงไปเลยครับผม ครับผม นะมืออื่นเขามาตามรุ่นครับผมรุ่นมึงมามืออื่นจะได้บ่ได้ครับผม นี่ก็มา มาเมืองไส้หน่อยครับผมครับ บรรยากาศตอนเช้าครับผม ไอ้สิประมาณนี้ครับผมไส้กันอยู่ในหนองนะครับในบ่อนี่น้อยนี่ครับผมสองอันครับผม แล้วก็เพิ่มไปพุ่นก็อยู่นี่ บ่อหนึ่งครับใกล้ๆกัน ไปเราจะพาไปเมืองครับผม เมืองครับผมเมืองไส้กันเลยครับผมใส่ไว้สองอันนี้ครับ ได้บ่ได้ครับผม ผลงานครับผม ปึ๊บ นี่ที่เราครับผมเป็นไส้ครับผม ตัวนี้ก็ไม่ค่อยไล่ไปได้ครับผม ครับ นี่จะ นี่จะตัวน้อยๆครับตัวพอดีพอดีครับผม เอาแต่ไปให้ทีมงานเห็ดเนื้อครับผม นะครับ ตัว อันนี้เครื่องไส้ครับผม ตัวน้อยกับตัวใหญ่ครับผมคืออันนี้เครื่องไส้เลย นะครับผม โอ้โห ปลาหากล้วยครับผมนี่ครับผมอันนี้ไส้ นะครับผม สองอันแล้วครับผมแค่สองอันนี้ก็พอแห้งแล้วครับผมเนื้อเขาก็ใส่เนื้อสูตรเก่าครับผม ก็เป็นมันหมูครับผมมันหมูก็เป็นอาหารของปลารสเกาหลีเนี่ยครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม <coughs> กลับมามึงอีกอันนึงครับผมใส่ไปสามอันอันนี้ เป็นบวกน้อยๆครับผม น้องซีมี่ครับ ครับผม มาข้างในกัน ครับผม พอมีอยู่ครับผม ตัวใหญ่ตัวน้อยปะปนกันไปครับผมนี่เป็นปลาครับผม ปลานี้ครับว่าเอาครับผม เดี๋ยวละ ปลาพวกนี้เราก็จะปล่อยครับผมนี่ นี่เป็นปลา คือปลาหมูครับผม ปลานี่ปลากินแซ่บครับผมเนี่ยกินอร่อย นะครับผม ปล่อยไปครับ มา ตกปลาพวกนี้เขาก็จะปล่อยครับผม เอาขึ้นไป ข้างบนครับผมไปเมืองนับกันข้างบนครับผม นี่ครับผม ออกจากไส้แล้วก็ได้ได้ประมาณนี้ครับผม นี่เลย ปลารสกะหรี่ครับผม นี่ก็เป็นเนื้อมันครับผมก็เป็นหนังหมู แล้วก็มันหมูครับผมใส่สูตรนี้ครับผม ครับผม เป็นมันหมูครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ซ้ำนี่นี่ครับพอหมกแล้วครับผมกันจิมกนะ นี่ครับผม ตัวนี้ไงครับผม เอาเพชรนี่ครับผมเนี่ยตีเบ็ดปลาดาบครับผม เอาปลาน้อยไปแลกปลาใหญ่ครับผมเดี๋ยวเขา วันอาทิตย์นี้ก็สิหยุดแล้วก็สิได้ไป เอาไปให้ทีมงานครับผมทีมงานสายล่าครับผม นี่ครับตัวใหญ่ก็มีครับผมตัวนี้ สุดยอดมันครับผม เลยตัวใหญ่เลยรุ่นใหญ่ครับผม ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ